สวัสดีครับพบกับผมมานพิน และ feelthai ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ นี่ฮานอยครับตีห้า ปัญหาหนึ่งของการเดินทางมาฮานอยครับนั่งรถไฟจากซาปา หรือว่า มานั่งรถไฟจากทางเวโดยเฉพาะใครที่นั่งรถไฟมานะครับ ก็คือว่า ตอนเช้ามาถึงเช้ามากเนี่ย ตีสี่ตีห้า มันจะ โรงแรมที่พักนี่เขาจะไม่เปิดนะเขาจะยังไม่เปิด พอยังไม่เปิดเนี่ย ปัญหาของเราก็คือว่า เราจะหาที่พักกันได้ยาก นะ และอีกอย่างถึงเปิดแล้วเนี่ยแขกเขาก็ยังไม่ได้ถึงเวลาเช็คเอาท์ ครับ ไม่มีที่ไปเดินหาอะไรเงี้ยแล้วก็มีนายหน้าวิ่งตาม อะไรนะไม่วิ่งตามวิ่งตามนี่ก็หมายถึงเขาขี่มอเตอร์ไซค์ตามนะ พอเขาเห็นเรามีกระเป๋าอยู่เนี่ย นั่นเนี่ยหาห้องพักได้ยาก แล้วก็ ถึงปัญหาคืออีกอย่างคือว่าพอถึงให้หาได้นะ ปัญหาที่ตามมาก็คือว่า ถ้ามันยังไม่ถึงสิบโมงเช้าเนี่ย เขาก็ต้องคิดเป็นเลทอีกวันหนึ่ง เช่นเราเข้าตีห้า เขาก็นับเราเนี่ย ตีห้าถึงเที่ยงเนี่ยเป็นวันหนึ่ง อะไรแบบนั้นนะครับ รถเมล์ผ่านไปไม่มีคนนะ อยู่ถนนห่างบองนะครับตอนนี้นี่ก็เห็นมีฝรั่งเดินมานะครับสะพายเป้คงมาจากรถไฟ แม่ค้ากำลัง สงสัยไปซื้อผลไม้มาจากตลาดลองเบียนนะฮะ กำลังเตรียมไปขาย ปัญหาคือผมยังหาแท็กซี่ไม่ได้ครับ แล้วก็บางช่วงตอนตีห้าอย่างเงี้ยของเมืองฮานอยจะหนาวมากครับ อันนี้ก็ เตรียมข้อมูลไว้นะครับเวลาเดินทางมาถึงฮานอยด้วยว่าเดินทางมาด้วยรถไฟกลับจากเที่ยวซาปาเนี่ยจะเจอปัญหาตรงนี้ครับ ผมคงต้องเดินต่อนะ ไม่งั้นไม่มีแท็กซี่